流れきった餅の後、一人続きを待った。
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปสั้นๆนะ วันนี้เราจะมาพูดถึง banlist ที่เพิ่งออกมาก็ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ คือที่แรกผมเห็น banlist แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีผลกับ deck ที่เล่นสักเท่าไหร่นะ อันนี้จะเป็น banlist ของเดือนก่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาย้อนดูก่อนนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเลย ซึ่งผมก็ทำทุกครั้งอ่ะ จะเอามาย้อนดูนะครับ ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดู banlist ล่าสุดของเดือนที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือเดือนตุลานะ ซึ่งจะใช้ในช่วง ตั้งแต่เข้าเดือนตุลาเลยนะครับ ใบที่ห้ามใส่ใน deck เข้ามาเนี่ย ที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยมีผล เพราะว่าอย่างแรกไม่มีในแบบแปลไทยที่พวกเราเล่นกันนะ ใบนี้ไม่มี ใบนี้ไม่มี ใบนี้หลายคนตามหาอยู่นะ รวมถึงผมด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นออคัสนะครับ ก็เป็นใบที่ ช่วยทำ combo ได้ดีสำหรับ deck ออคัสนะครับ ใบเดียวก็ทำได้ อันนี้ก็ของ เซลน่าจะเซลนะ ก็ยังไม่มีนะครับ เท่าที่หาดูนะ อันนี้ของ เดี๋ยวนะนึกชื่อมันก่อน มันไม่ คนจะชอบเล่นผสมกับ Invoke อะ ไม่ใช่เมกะลิตมันชื่อ deck อะไรนะ ทำไมผมจำชื่อมันไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวขอเวลานี้ก่อน แล้วก็อันนี้ one for one ก็ limit มาให้ใส่1ใบครับ ปกติอันนี้ใส่ได้2นะ คือก่อนหน้านี้รู้สึกมันจะปรับนะ one for one เนี่ย ก่อนหน้ามันจะถูก limit 1นี่แหละ แล้วมันก็มีเดือนเนี่ย ช่วงเดือน ตุลาปีที่แล้วนะครับ มาปรับให้ใส่ได้2 แล้วก็1ปีผ่านไปนะครับ ก็กลับมา เอาไปไหนแล้ว ก็กลับมาใส่ได้1เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็จากที่มันปรับมาใช่ไหมผ่านมาปีหนึ่งเนาะ แล้วก็มาปีนี้ตุลาปีนี้ก็กลับมา limit ให้ใส่ได้1เหมือนเดิมนะครับ อันนี้นึกชื่อมันออกแล้ว มันเป็นเวทของ deck แดกมานะครับ แต่ว่ารู้สึกมันจะเปลี่ยนชื่อ มันมีหลายชื่ออะบางทีชื่อมันก็ไม่คล้าย มันก็ไม่เหมือนกันอย่างเช่นสไตล์ไซเกอร์อย่างเงี้ย พอของแปลไทยมันก็แบนดิสนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันใช้ชื่อว่าแบนดิสอยู่แล้วสักพักมันก็มาเปลี่ยนทีหลังว่าเป็นสไตล์ไซเกอร์นะ อย่างอันนี้ก็เหมือนกัน ตอนแรกๆรู้สึกจะใช้ชื่อว่าแดกมานะครับ จน ล่าสุดที่ผมเล่นก็ยังใช้ชื่อแดกมาอยู่แต่ว่า พอไป search ดูอ่ะมันใช้เป็นด็อก มันรู้สึกมันจะชื่อด็อกมาติอุสอะไรสักอย่างอ่ะด็อกมาอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ที่ปรับอันนี้ก็ไม่คุ้นเท่าไหร่นะ แล้วก็มา limit ใส่2อันนี้ปรับจากใส่3นะครับ ส่วนอันนี้คอบาเดเกฟอันนี้ใบที่ผมเรียกได้ว่าทุกคลิปผมใส่มันตลอด เพราะว่า สมัยนี้คนเล่น hand trap เยอะมากแล้วนะครับ ก็เลยต้องเอาใบเนี้ยมาช่วยจัดการ hand trap ก็โดน limit มาให้ใส่ได้2นะ ปกติใส่ได้3อันนี้ไอตัวไวเวิร์นตัวธาตุแสงนี้ ที่แรกใส่ได้3แล้วก็มาลดเหลือใส่ได้2แล้วทีนี้มันแบนไอตัวหนึ่งของ เนี่ยของ deck การ์ดดากอนนะครับ เพราะงั้นแล้วเขาก็เลยปลดมาให้ใส่ได้3ส่วนอันนี้ก็ปรับนะ มันก็ปรับเรื่อยๆ limit มา2ปุ๊บเดือนถัด มาปรับให้ใส่ได้3ส่วนใบนี้เนี่ยมันจะเป็นใบที่มีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ คือทีแรกอะถ้าเกิดใครดูคลิป banlist ก่อนเนาะ ก็จะพูดถึงว่าทำไมใบนี้มันถูกปลดออกมาจากการโดนแบนนะครับ ซึ่งการที่ถูกปลดจากการโดนแบนอะมันเกิดขึ้นได้ยากมาก เว้นแต่จะมีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์เหมือนพวกใบนี้นะครับ ใบนี้มันมีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะ ก็ค่อยๆถูกปลดมาเรื่อยๆจนใส่ได้ 3 เลยนะครับใบนี้ แล้วก็อันนี้ใบนี้ก็มีแปลไทยอยู่นะครับ อยู่ใน deck ของRed Eye โว5นะ ถ้าจำไม่ผิดโว5ผมเห็นอยู่ มันจะเป็นแนวเล่น ใช้ฟิวชั่นจากใน deck ได้นะครับ ใบนี้ก็ที่แรกโดน limit ใส่ได้1ใบนะครับ เดือนนี้เนี่ยมันโดน limit ไปด้วยกันกับแก๊งนี้เลย กับพวก ตัวที่โดนแบนนี่นะครับ ก็ พอมาเดือนนี้ปุ๊บก็โดนใบนี้โดนแบนไปแล้วเพราะงั้นแล้วใบนี้ก็เลยต่อให้มันโดน limit อยู่มันก็ไม่มี เรียกว่าอะไรมันไม่โหดอ่ะเขาเลยปลดให้มันมาใส่ได้3นะครับ ส่วนอันนี้ของอัลเท มันอ่านอัลเทจิสหรืออัลเทจีสักอย่างหนึ่งนะ ใบนี้ก็ยังไม่ deck นี้ก็ยังไม่มีแปลไทย แต่ว่าคาดว่าถ้าเกิดมีแปลไทยก็จะเป็น deck ที่โหดพอสมควรเลย ระดับพอๆกันกับไอตัว อันนั้นอะ ที่เพิ่งออกมาใหม่อะทำไมผมเริ่มนึกชื่อมันไม่ออกอีกละ ไม่ใช่เมกะลิตไอ deck นั้นอะ ที่เป็นซอมบี้ตัว10ดาวนะครับ ตัวนั้น ก็จะระดับนั้นเลย อันนี้ก็เอามาให้ดูกันว่ามันมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับสำหรับ banlist ใหม่ก็ <laughs> อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าไม่มีผลเท่าไหร่แต่ก็เอามาให้เพื่อนๆอัปเดตกันดูนะครับ ว่ามีใบไหนที่เราต้องแก้บ้างก็จะมี One for One ที่ต้องลดเหลือ 1 ใบละ Call by the Grave ที่ใส่ 3 ไม่ได้ละ ก็ลดลงมาใส่ 2 แล้วก็พวกอันนี้ที่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เลยนะ โอเค ก็มาประมาณนี้นะครับ ก็มาอัปเดตดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ ในแต่ละเดือน อย่างใบนี้ก็ยังกู่ไม่กลับเลยแก๊งเนี้ย ยาวๆเลย Thunder Dragon ก็ยังโดนอยู่ยาวอยู่นะครับ Thunder Dragon Salamangreat ใบนี้ก็ยังติดอยู่ ก็ รู้สึกกบเนี่ย กบ ตอนช่วงนั้นมันลิงก์นะ มันมีช่วงกดลิงก์ก็เลยใส่ได้ 3 แต่เหมือนล่าสุดเนี่ยมันจะใส่ได้ ใบเดียวละ กลับไปใส่ที่ได้ใบเดียวเหมือนเดิมแล้วกบนะครับ ก็มีอัปเดตมาเรื่อยๆนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจ banlist อะไรยังไงก็เม้นถามได้นะครับ ส่วน deck ที่จัดอ๋อใช่ deck ที่จัด ผมจัด deck ที่จะอัพล่าสุดเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวรอขอเวลาอัดคลิป แล้วก็ทำแต่งปกแต่งอะไรสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งตอนนี้คิว deck ยาวมาก ผมก็รีบพยายามจัดให้อย่างเร็วที่สุดเลยนะ ตอนนี้ก็จะพยายามเร่งจัดให้ที่สุด ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ